พนักงานเก่าเรานะ อยู่ทำงานที่บริษัทสมชายทำงานจนตั้งตัวได้ทำงานจนมีเงินดาวน์รถหกแสน นี่ทำงานจนมีดาวน์รถหกแสนมีเงินดาวน์รถหกแสนลาออกเลยลาออกเลยดูดิลาออกเลยรู้
มาสัมภาษณ์ด้วยเร็วๆมาสัมภาษณ์ลูกค้าด้วย
นี่ เธอทำงานที่สมชายจะมีเงินดาวน์รถหกแสนเลยเหรอ
ใช่พี่โย
โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะพี่อ่ะก็ทำอยู่เหมือนกันตอนเนี้ย
ตอนนี้พี่ก็ยังผ่อนอยู่
พี่ยังผ่อนอยู่เลย เธอเธอได้หกแสนแล้วเธอลาออกแล้วอ่ะแต่พี่ยังผ่อนอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ย
เฉลยที่มาที่ไปสิเงินจากไหน
ตอนนี้พี่ก็ยังผ่อนอยู่ผ่อนเสร็จแล้วพี่ก็ไปรีไฟแนนซ์ต่อพี่ก็เข้าออกออกอยู่
ไม่จบไม่สิ้น
ใช่พี่พี่เพราะพี่ไม่ที่ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมไม่อยากจากสมชายไปไหนก็น้องเขาเก็บเงินดาวแล้วก็ไปเลยแต่เซลโยนั่นเหรออยากอยู่ที่สมชายต่อก็เข้าเข้าไฟแนนซ์บ้างแล้วก็ผ่อนไป
แล้วก็พอออกมาก็เข้าใหม่
อ่ะใช่ใช่เข้าเข้าออกออกเพราะว่าอะไรรักมาก
โยเอาง่ายๆสารภาพไปว่าไม่มีเงินบอกเขาไป บอก เอฟ ซี ไป
ใช่เจ๊บอกว่าใช่ง่ายๆคือไม่มีตังค์ก็เลยต้องไปเข้าไฟแนนซ์ก่อนแล้วก็เลยต้องอยู่ทำงานต่อไปเพราะต้องผ่อนรถ โอ้ย นี่แหละคือชีวิตเจโยขอให้ เอฟ ซี เข้าใจเจโยว่าทำไมมาทุกวันต้องเจอเจโยก็เพราะสิ่งนี้แหละถ้าใครอยาก support เจโยนะอย่าซื้อรถกับคนอื่นซื้อกับเจโยเท่านั้นเจโยจะได้มีเงินผ่อนค่างวดรถจ้า